คุณแม่จะต้องภาคภูมิใจในตัวเรา เราขับได้นิ่งขนาดนี้ แต่ข้างล่างอะทำไมเรานิ่งไม่ค่อยได้อะค่ะ เพราะว่ารถมันเยอะอะ แล้วมอเตอร์ไซค์รถบรรทุกอย่างเงี้ย แต่ถ้าบนด่วนนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นอย่างนี้เลย อีกประมาณโลครึ่งข้างหน้านะคะ เราจะเจอทางออก สองขีดสิบห้านะคะ นี่ตามตรงนี้เลย อืม วิธีการดูว่าไอ้สองขีดสิบห้านี่อยู่ตรงไหนอะค่ะ ก็จะเป็นป้ายเล็กๆซ้ายมือสุดด้านบนนะคะ ก็จะเขียนว่าทางออก แล้วตามด้วยตัวเลข นี่ออกมาเดี๋ยวเราเจอด่านที่ต้องคุยกับเจ้าหน้าที่อีกแล้วดีใจไหม <laughs> หน้าตาสิ้นหวัง สิ่งที่ยากที่สุดสำหรับมือใหม่คือการกะระยะนี่แหละ เออ เดี๋ยวเราจะออกตรงเชียงรากมอธรรมศาสตร์นี่แหละค่ะ ก็คือทางออกข้างหน้านอหนูสองขีดสิบห้านะคะ แล้วเดี๋ยวออกไปต้องดูดีๆนะ มันจะมีแยกอยู่ว่าตรงไหนไปธรรมศาสตร์นะคะ แหมชอบอะชอบอะเนี่ย ถอดไปได้ไหม เฟี้ยวอ่ะเนี่ย
เขียนถนนให้ด้วย
อืมอยากก็มาสร้างเองอะแบบอะ เห็นไหมถนนเส้นนี้ให้ขับไม่เกินเก้าสิบไม่ก็บอกมันเลยอะ คุณแม่ก็เลยขับเป็นร้อยไง <laughs> เดี๋ยวเราไปช่องที่มีไฟสีเขียวเห็นไหมเออขวาหนึ่งช่องเป็นสีแดงไม่มีเจ้าหน้าที่นะคะ แล้วธรรมศาสตร์มันอยู่ฝั่งขวาเห็นไหมตัวหนังสือเราก็ต้องอยู่เนี่ยค่ะล็อกนี้ไว้ที่แถวยาวๆเนี่ยแหละค่ะ อ่าแล้วก็ปิดไฟเลี้ยวไปนะ เออนี่แหละอยู่ช่องสีเขียวที่เราตรงเลนอยู่แล้วเนี่ยค่ะ แล้วก็จอดให้คุณเจ้าหน้าที่เหมือนเดิมนะคะ ระวังรถคันอื่นตัดหน้าด้วยนะ บางทีตัดหน้าก็มาจอดใส่เราอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยด่านนี้ถ้ามองไม่ทันก็คือป้ายด้านซ้ายก็บอกว่าสี่ล้อสี่สิบห้าบาทนะคะ นี่เป็นไง น่ากลัวที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นแรกๆที่อยากสบายใจตอน มาเรียนก่อนนะคะ ซื้อค่าผ่านทางมันไปก่อน จะได้ไม่ต้องต่อต่อสู้กับรถข้างล่างเยอะมากๆ คอหักแล้วน่ะ <laughs> อยู่ดีก็หักคอโชว์ ตัวแค่นี้หักคอดังแล้วอะ ยังไม่ทันได้ทำงานแล้วเราเป็นออฟฟิศซินโดรมแล้วเหรอคะ นี่เขาพิงเป็นแล้วทุกคน <laughs> เข้าใจคุณแม่ยังขับมาส่งเนี่ยคุณแม่เลยบอกว่าอย่าให้ขับเก่งขึ้นเร็วๆ คุณแม่อยากปลดแอกแล้วตอนเนี้ย แต่ท่านเห็นเราบรรลุนิติภาวะแล้วไหมคะ สามัคคีกันถอยเหลือเกิน อันนี้สี่สิบห้าบาทนะคะ คิดซะว่าเราซื้อค่าผ่านทางมาเนี่ย เราก็ต้องชิดขวาให้ได้อีกนิดนึงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราไกลจากเขาเยอะ แต่อย่าไปกระแทกนะ เออ แค่นี้ค่ะ แล้วก็ถือพวงมาลัยตรงๆไว้ แล้วก็กดกระจกลงไว้นะคะ อ่า แล้วก็จอดให้ตรงกับแขนพี่เขาอย่างเงี้ย จะได้ยื่นตรงกันพอดีเป๊ะ เออ แขนสั้นนะ แล้วมองข้างหน้าด้วยนะคะไม่ใช่มองที่กระจกนะ แล้วผู้ชายก็เมินด้วยนะผู้ชายยื่นแบบเอาไปเหอะเธออย่างเงี้ย เห็นไหมบอกแล้วหัวอย่าฟูก็ไม่สนใจเห็นไหมล่ะ คุณแม่บอกแล้วเนี่ย แล้วขับไปตามทางนะเดี๋ยวขึ้นไปก็จะเป็นโค้งเล็กน้อยนะคะ หมอผาพวงมาลัยอีกแล้วเมื่อกี้เพิ่งจะพิงไปได้เนี่ย ต้องไปฟังเพลงพี่นนท์เยอะๆนะพิงเนี่ย
ค่ะ
ฉันท้อมากนะนักเรียนบอก เห็นไหมเราซื้อค่าผ่านทางมาก่อน ไม่เท่าไหร่เองหกสิบห้าเจ็ดสิบเอ้ยหกสิบห้าสิบเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบห้าแล้วสี่สิบห้า เจ็ดสิบห้าบวกสี่สิบห้าได้เท่าไหร่คะนักเรียน ถาปัดโฆษณาเราเนี่ย
ร้อยยี่สิบ
เฮ้ยเก่งอ่ะ เห็นไหมแล้วก็ลดชานมไข่มุกเอามาจ่ายค่าผ่านทางให้รู้สึกว่าโอเคฉันซื้อความสบายใจก่อน เออไม่ไหวยกคันเร่งอย่างเงี้ยแหละค่ะ เออหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ขับไปตามเลนซ้ายค่ะเพราะป้ายเหนือศีรษะบอกว่าธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตให้ขับเลนนี้นะคะ อีกห้านาทีเราก็จะถึงธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตแล้วนะคะนักเรียน เลยบอกเลยว่าจะถึงก่อนหน้านี้แล้วค่ะจะเป็นลมแล้วค่ะ เอออันนี้ถูกต้องค่ะ ยกเลนให้เขาไปเลยถ้าเขาจะเอามาหิตขนาดนั้น แถวนี้นี่เห็นมหาลัยแล้วยังคะหรือยังไม่ถึง เริ่มเห็นลำไรแล้วเหรอคะนั่นคือสนามกีฬาเหรอคะ เป็นโค้งนั่นน่ะอ๋อ แล้วคอนโดเราอยู่แถวนั้นไหม
อยู่ข้างหน้า
อยู่ข้างหน้าชี้เสียเลนเลย <laughs> อยู่ข้างหน้าก็คือเสมอกับทางด่วนเลยเหรอ
อันเนี้ย อันนี้หรือเปล่า
อันนี้หรือเปล่านี่ถามกลับด้วยเหรอ <laughs> เหมือนเคยมาด้วยกัน ก็คือโมดิสอะไรเนี่ยเหรอ
อันนี้ยังไม่ขึ้น
อ๋อ รู้หมดนะยกเว้นป้ายจราจรเนี่ย <laughs> เพราะฉะนั้นลงไปก็ระวังทางรวบด้านซ้ายนะคะแล้วก็พยายามไปช้าๆเพราะแถวเนี้ยบางทีสองแถวตรงไหลทางมันน่ากลัวมาก โดยเฉพาะนักศึกษาเพื่อนๆเรานี่แหละที่ขับมอไซค์อ่ะ เห็นไหมเขาบอกห้ามเลี้ยวซ้ายเออนี่ก็ชะลอความเร็วไว้นะคะแล้วขับตามเลนนี้ไปก่อนอย่าไปมองเขาเยอะนะมองทางไว้นะคะตอนนี้ต้องปรับตัว บนด่วนกับข้างล่างให้ได้แล้วนะข้างล่างรถก็จะเยอะเหมือนเดิมอะค่ะก็ค่อยๆไปนะคะแล้วมองตามสองแถวนู้นไว้นะ แล้วไม่ใช่ซิ่งเลยคอนโดตัวเองนะคะเราดูมอเตอร์ไซค์ด้วยนะคะ เออเนี่ยต้องปรับความเร็วลงมาแล้วนะคะ แล้วก็หาเลนตัวเองให้เจออยู่ฝั่งซ้ายไว้แต่อย่าไปซ้ายที่รถจอดอยู่นะต้องมองสองแถวไว้ค่ะ แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวขวาออกมาแล้วด้วยนะคะระวังเขามาตอนที่เราไปพอดีแต่ถ้าคนนิ่งนะล้อไม่บิดมาเลยเราก็ค่อยๆผ่านเขาไปก่อน อืมนี่แหละถ้าจะเข้าคอนโดก็ต้องอยู่ซ้ายไปก่อนนะคะ แล้วก็ไปช้าๆตามพี่สองแถวจะได้ซื้อเวลาว่าอ๋อของเรามันเข้าออกทางไหน แต่ถ้าเราแซงไปต้องขับเลนขวาก็คือต้องซิ่งไปตลอดนะคะ พอเราคือตึกข้างหน้านั่นเหรอ มั้งหรือเปล่าใช่ใช่ไหม อ่ายังชั่ว เดี๋ยวเราจะให้เข้าไปตรวจความเรียบร้อยของห้องที่คุณแม่บอกมา ให้เวลาสองนาทีดีไหมหรือว่าเยอะไป <laughs> มียังคอล้อกูจะฆ่ากันไหม อย่าไปจี้ท้ายเขานะคะ เออค่อยๆตามเข้าไปก่อน พอเราไม่รู้ว่าเราแซงเข้าไปอ่ะกลับเข้ามาอย่างเงี้ยเราจะทันหรือเปล่าแล้วก็มอเตอร์ไซค์ย้อนศรเราก็ยังมองไม่ทันนะคะ เดี๋ยวให้เราพักเบรกสิบห้านาทีนะคะแต่ไม่ใช่หลับอยู่ข้างบนนะ ต้องลงมาหาคุณครูด้วยนะคะ แล้วทางขึ้นคอนโดเป็นไงมั่งเราลองวิเคราะห์หน่อยสิมันตรงแล้วก็หักศอกอย่างงี้ไหม นี่มีมองบนด้วย
ค่ะ
อ่าฮะ ครูก็ไปดูเองสิคะเราไปลุ้นด้วยกัน
ใช่
ใช่ เหมือนเราเป็นเหยื่อแล้วตอนเนี้ย อ่าเขาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายแล้วดูนะว่าเขาเลนซ้ายร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมแต่ถ้าเขาไม่เข้าใช่ไหมอ่าขวาเราเปลี่ยนเลนไปได้ไหมถ้าเราจะแซงเขา เออเนี่ยค่ะแล้วมองข้างหน้านะเหตุการณ์เป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ อย่าเพิ่งกลับมาซ้ายก่อนนะเห็นไหมซ้ายยังกลับไม่ได้นะคะแล้วเราเข้าทางนี้ไหมคอนโดเราโอเคงั้นก็ขับเลนนี้ไปก่อนระวังรถถอยหลังแบบนี้นะคะ อันนี้ก็แค่ชะลอแต่ล้อเขาช้าลงแล้วใช่ไหมแต่ไม่ต้องเร่งเยอะนะเพราะข้างหน้าเขากำลังถอยอยู่นะคะ จำทางเข้าคอนโดตัวเองได้ไหมเนี่ย
อยู่ไหน
ฮะ
ทางนี้
ทางทางนี้เหรอ เฮ้ยแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายไว้นะเปิดจู้ๆไว้ก่อนนะคะคนอื่นจะได้ไม่กล้าแทรกเรา อ่าระวังพี่คนนี้นะเราจะได้หยุดคิดไปด้วยทางนี้คือข้างหน้านั่นเหรอ อ่าอันนี้ก็จอด
เราจะไปไหน
เราจะไปคอนโดก่อนนะคะจะไปไหนล่ะเราต้องเราเข้าคอนโดก่อนเพราะเรา เราแซงเขาไปได้ไหมอ่ะเขาจะเอายังไงอ่ะ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนเลนแซงเข้าไปก็ได้ค่ะให้คันขาวนี่ผ่านไปก่อนนะระวังมอไซค์ด้วยนะ นะก็เร่งเบาๆแล้วมองไปข้างหน้าค่ะมองไปข้างหน้าไม่ต้องเร่งเยอะแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายกลับมาให้ทันนะ อ่าแล้วดูซ้ายมีมอเตอร์ไซค์แทรกไหม เออนี่แหละ อ่ะแล้วเจอทางเข้ายังเข้าทางนี้เหรอ
ข้างใน
ทางนั้นเออชี้โบ๊ชี้เบ้ไปหมด <laughs> ทางทางไหนล่ะสักพักหนึ่งอ๋อตรงยูพลัสยูอะไรตรงเนี้ยเหรอเออแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายไว้นะคะ แล้วก็ก่อนเลี้ยวนะสังเกตมอเตอร์ไซค์แล้วถ้าซอยเล็กๆค่ะต้องแตะเบรกเยอะๆนะเข้าไปช้าๆค่ะ เออให้รถเกือบนิ่งเลยนะดูมอเตอร์ไซค์ซ้ายมีใครแทรกไหมช้าๆอีกนะคะเรามองลึกๆเข้าไปข้างในค่ะ นั่นแหละแล้วก็ค่อยบังคับรถปล่อยเบรกไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะ อืมเวลาเร่งก็เร่งแค่เบาๆไม่ต้องกลัวมันขึ้นไม่ไหวเราจะได้หักพวงมาลัยทันแล้วอยู่ซ้ายหรือขวา อ๋อโอเคชี้เก่งอยู่แล้ว ไปช้าๆนะคะอืมแล้วมองไกลๆค่ะเพราะตรงเนี้ยใช้เข้าออกทางเดียวกัน อ่าของเราตรงไปของเรามันอ่านเองหรือว่าเราต้องไปเต็มใกล้ๆค่ะ โอเค แล้วก็เบรกให้มันอ่านด้วยนะคะ ไม่ใช่อ่านเองแล้วมันทำงานไม่ทัน อ่าโอเค แม้ถ้าไฟเขียวกระพริบ อันนี้มันต้องไปเร็วนะ เพราะช่องมันแคบนะข้างหน้า จำทางขึ้นได้ไหม Parking Building เนี่ย ไอ้ที่เขาปิดไม่ให้ขึ้นเนี่ยเหรอคะ แล้วชี้อีกไม่ใช่ค่ะ ต้องไปตรงนี้ อ๋อ ขึ้นตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเราก็ไปช้าๆ เรามองไปด้านบนด้วยนะ อืม อย่ามองเสาข้างๆนะคะ เนี่ยมองตรงไปค่ะ มองตรงไป แล้วก็เร่งเบาๆ เอาแค่พอขึ้นได้ ของเราต้องขึ้นตรงนี้ใช่ไหม ขวามือ ระวังรถลงมาด้วยนะ แล้วมองขวาไปไกลๆค่ะ จริงๆเราไม่ควรชิดขวาขนาดนี้ เผื่อเพื่อนลงมา เพราะมันใช้ทางลงในการเราต้องชิดซ้ายไปค่ะ ชิดซ้ายไว้ ชิดซ้ายไว้เยอะ เออ พอเขาลงมาค่ะ ดูในกระจกนูน ถ้าไม่มีใครเราก็ค่อยๆขึ้นไปได้ อ่ะ พอเลี้ยวไปเนี่ยค่ะ โอ้โห อันนี้ต้องเลี้ยวซ้ายใช่ไหม แต่เบรกเยอะๆนะคะ อืม แล้วก็คันเร่งเบาๆเบาๆ เออ ไม่ต้องเร่งเยอะนะ แล้วก็แตะเบรกไว้ก่อนค่ะ เบรกไว้ก่อน หยุดรถไปก่อน เออ แล้วหมุนซ้ายสุดก่อนนะ อย่าเพิ่งปล่อยเบรกนะคะ โอ้โห ใช้ได้อยู่ อ่ะ หมุนให้หมดนะ หมุนให้หมดนะ เออ นะคะ หมุนให้หมดไว้ นั่นแหละ แล้วมองไกลๆค่ะ แล้วเร่งแค่เบาๆ แล้วก็ค่อยๆคืนล้อไปด้วย โอ้ ถ้าเราขึ้นตรงนี้เก่งอ่ะ เราขึ้นได้ทุกที่แหละนักเรียน แล้วก็ชิดขวาไว้เยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ เวลาตอนโค้งจะได้ง่าย อันนี้ไม่มีใครสวนเลนแล้ว เนี่ยเร่งแค่เบา อ่ะ แล้วก็ค่อยๆเลี้ยวไปด้วยค่ะ เออ ไม่ทันแตะเบรกไว้นะ อืม แล้วค่อยปล่อยเบรกขึ้นมาใหม่ แล้วไปหยุดนิ่งๆนะคะ เข้าไปทางไหนกันต่อคะ แตะแตะเบรกไว้นะ แตะเบรกไว้นะ อันนี้เข้าไปทางไหนต่อคะเนี่ย ทางซ้ายเหรอ น่าจะซ้ายเลยเนาะ
อ่าทางขวาเออทางซ้าย
เอ้ย ชี้ถูกจะพูดผิด เออ โอเค หลังจากนั้นก็ขึ้นซ้ายต่อเหรอ อ่ะ แตะเบรกไว้เยอะๆนะคะ แตะเบรกไว้ก่อนนะ จะได้เอารถชิดขวาก่อนจะได้ขึ้นง่าย อ่า แล้วต้องขึ้นทางนี้ต่อนะคะ เออ เนี่ยระวังเพื่อนลงมาหยุดนิ่งๆก่อนนะคะ หยุดตรงนี้ก่อน เผื่อเขากินเลนมาเห็นไหม เห็นลำแสงไฟเขาไหมคะ เออ อย่าเพิ่งไปนะ เพราะเขาต้องเลี้ยวกินเลนแน่นอนนะคะ เนี่ยสังเกตลำแสงเขาอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมเนี่ย ไปด้วยกันไม่ได้ค่ะ เขาสร้างให้สวนกันได้แหละ แต่ความจริงแบบมันเป็นไปไม่ได้ อืม คราวนี้ก็ยังไม่เห็นมีใครลงมาใช่ไหม เนี่ยก็ดูในกระจกนูนด้วยนะคะ หลังจากนั้นไม่ต้องเร่งเยอะ ลองปล่อยเบรกให้หมดอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันค่อยๆปีนไปเองช้าๆ แล้วก็เร่งแค่เบาๆ พอถึงจุดนั้นนะ ให้เราค่อยๆชะลอก่อนนะคะ แตะเบรกให้นิ่งก่อน เออ แล้วปล่อยเบรกเตรียมเลี้ยว อย่าไปมองตรงนั้นนะคะ ต้อง ต้องหมุนเลยค่ะ หมุนเลย เออ นั่นแหละ หยุดก่อน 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 หยุด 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 หยุดก่อน อันนี้ไม่พ้น แล้วคือล้อตรงกลับมาก่อนนะคะ เออ เนี่ย พอเราเคลื่อนเร็วไปแล้วหมุนไม่ทัน อ่ะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเกียร์ถอยนะคะ อ่ะ แล้วดูนะ ข้างหลังมีใครมาไหม อ่ะ แล้วก็ถอยไม่ต้องปรับพวงมาลัยอ่ะ ถอยมาให้กระจกเราตรงกับเหลี่ยมเนี้ย เหลืองดำตรงเนี้ยค่ะ เออ หลังจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นเกียร์เดินหน้านะ แล้วหมุนซ้ายให้หมดเลยค่ะ แก้ไขตรงนี้ให้แก้ไขแบบนี้นะ ถ้ามันไม่รอดอะค่ะ อ่ะ แล้วลองปล่อยเบรกแล้วมองไปข้างบนดูค่ะ เออ หลังจากนั้นเร่งแค่เบาๆพร้อมกับคืนล้อไปด้วย พยายามมองไกลไปข้างหน้านะ อย่ามองข้างๆ อันนี้มันยากเกินทักษะมือใหม่จริงๆแหละ แต่เวลาเลี้ยวมาค่ะ ไม่ ไม่พ้นจริงๆอ่ะ หยุดนิ่งแล้วแก้ไขไม่ยาก เนี่ยพอกระจกเราเลยตรงนี้ใช่ไหมเราต้องหมุนหมดแล้วค่ะแล้วแตะเบรกไว้ด้วยนะเออนี่แหละ ไม่ต้องกลัวมันขึ้นไม่ไหวอะค่ะลองปล่อยเบรกขึ้นมาก่อนอืมถ้าขึ้นไม่ไหวเราถึงจะเริ่มเร่ง อันนี้เหมือนเดิมเร่งแค่เบาๆค่ะ แล้วรอให้กระจกเลยไอ้เหลืองดำนี่ไปก่อนนะถึงจะค่อยๆเลี้ยวนะคะเออนี่แหละใช้แค่เนี้ย เออแล้วมองซ้ายไปไกลๆค่ะพอมันเริ่มเลี้ยวได้ถึงทางราบกลับมาที่เบรกเลยค่ะอยู่ที่เบรกห้ามไปหาคันเร่งแล้วก็พยายามชิดขวาไว้ค่ะเพราะเราจะได้ขึ้นง่ายๆอ่าแล้วดูในกระจกนูนตรงนี้มีใครมาไหมแล้วตรงนั้นได้ยินเสียงใครมาหรือเปล่าพอกระจกเราอะค่ะตรงเหลืองดำตรงเนี้ยให้เราหมุนซ้ายต่อเนื่องอย่างเงี้ยค่ะ เออ แล้วมุมนี้อาจจะต้องชิดไปทางนู้นนิดนึงนะคะแล้วก็ดูในกระจกนูนนะถ้าไม่มีใครขยับมาแสดงว่าไม่มีใครมาค่ะหลังจากนั้นแตะเบรกไว้นะเออหยุดเบรกนิ่งๆไว้ค่ะแล้วพอกระจกตรงตรงนี้ต้องหมุนสุดเลยนะเนี่ยตรงขอบเนี้ยค่ะอ่านั่นแหละแล้วก็มองไปด้านบนค่ะ แล้วค่อยๆคลายพวงมาลัยไปเองแล้วก็เร่งเบาๆนี่ยาก ยากยากเออเราต้องค่อยๆอย่างเงี้ยค่ะเท้าต้องนิ่งจริงๆเนี่ยกระจกเลยปุ๊บหมุนเลยค่ะ เออแล้วก็ปล่อยรถไหลไปด้วยนิดหน่อย เออ นั่นแหละ พอเจอที่แคบที่มันเป็นลานเรียบอะค่ะเนี่ยตรงขึ้นเนินเร่งไปก่อนนิดหน่อยแต่พอล้อเกยไปอยู่ตรงลานเรียบๆอะค่ะต้องกลับมาที่เบรกให้ได้ แต่ถ้าเบรกแล้วปล่อยเบรกไม่ไปอะค่ะก็ค่อยเติมคันเร่งเบาๆใหม่ อันนี้ก็ชิดขวาไว้เหมือนเดิมนะถ้ารถเร็วกดเบรกเลยค่ะกดเบรกไว้ เออกดให้มันหยุดก่อนอ่ะแล้วค่อยเซ็ตรถใหม่นะคะเดี๋ยวเราขึ้นไปอีกสักชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็อย่าปล่อยเบรกเร็วนะอืมไม่งั้นเดี๋ยวเราเลี้ยวไม่ทันนะคะ ช่วงไหนก็แล้วแต่ที่มันแคบเราต้องใช้พวงมาลัยด้วยค่ะ เออนี่แหละแล้วก็อยู่ที่เบรกไว้นะคะอืมเนี่ยตรงปุ๊บหมุนเลยค่ะ ถ้ากระจกตรงปุ๊บแล้วเราไม่ได้หมุนนะคะเดี๋ยวตรงนั้นมันไม่พ้นแต่เบรกไว้นะเต็มเต็มเนี่ยหยุดรถไว้เออแก้ไขเหมือนเดิมเลยค่ะ เออล้อตรงแล้วก็ถอยหลังแต่ก่อนถอยดูเพื่อนๆก่อนนะว่ามีใครมาไหม อืมถอยไปแค่ไหนไปกระจกตรงอีขอบเหลืองดำตรงนี้แหละค่ะเนี่ยแก้ไขอย่างเงี้ยทุกครั้งเลย อืมหลังจากนั้นหมุนให้หมดก่อนนะอย่าเพิ่งเคลื่อนรถนะคะ นี่แหละน่าจะเป็นจุดเดียวที่แบบน่าจะต้องแก้ไขอะค่ะแค่นั้นเองอย่าไปมองทางนั้นแล้วนะคะถ้ามองทางนั้นเดี๋ยวมันจะไม่เลี้ยวเออแล้วมองตรงไปด้านบนด้านบนค่ะ อืมที่นี่มันดีจริงๆมันเหมาะกับเด็กถาปัดแล้วแหละ ยากสุดก็มุมนั้นแหละมุมอื่นเราประคับประคองได้ส่วนอีกมุมหนึ่งที่ต้องระวังก็คือขึ้นไปตรงนั้นนะคะอย่าเผลอกดคันเร่งเยอะ อ่านี่แหละค่อยๆไปอย่างเงี้ยแหละ ลองปล่อยเบรกก่อนไปไหมเอออ่านี่ถูกต้อง แต่ครั้งหน้าเวลามาค่ะพยายามเปิดไฟหน้ารถไว้ด้วยเนาะจะได้มองง่ายนะคะ นั่นแหละแล้วเราก็ชิดขวาไว้เหมือนเดิม เนี่ยพอถึงทางราบพอล้อหลังขึ้นมาต้องแตะเบรกไว้ก่อนค่ะเออหยุดรถไว้ก่อนอย่าให้เขาพาเราไปโอเคเดี๋ยวลองขึ้นอีกสักชั้นหนึ่งดูนะว่าตรงนั้นดูออกหรือยังนะคะว่าเราผ่านไปได้ไหม นี่แหละของเราต้องระวังเรื่องความเร็วอย่างเดียวเลย เออนั่นแหละไม่ไปก็เร่งแค่เบาๆอย่าไปมองมุมนั้นนะมองแค่ช่องว่างที่เราจะไปอะค่ะแล้วไปช้าๆจะได้ดูทัน นี่กระจกตรงหรือยังตรงปุ๊บต้องหมุนให้หมดแล้วค่ะ เออนี่แหละจังหวะแค่นี้เองกระจกตรงปุ๊บแตะเบรกช่วยแล้วก็หมุนให้หมดนะคะเนี่ยมือเท้าสายตาต้องไปด้วยกัน ทั้งหมดมีที่จอดรถประมาณสิบหกชั้นนะคะ <laughs> เออนี่แหละที่เราไม่ออกเบรกไว้ก่อนนะคะอันนี้ถูกต้องอ่ะแล้วใช้สายตาให้ถูกต้องค่ะเออจะเอารถไปด้านไหน อืมนั่นแหละ คราวนี้เหมือนเดิมนะตรงนี้ก็มองซ้ายมองตรงด้วยสลับกันนะคะแล้ว control เท้าดีๆค่ะ เออหายนะเราจริงๆไม่ใช่พวงมาลัยอ่ะเท้าเรานี่แหละ สำหรับมือใหม่ทุกคนนะ เนี่ยต้องชิดทางไหนมันถึงจะได้เลี้ยวง่ายอย่างเงี้ย แต่เวลามาจอดด้วยตัวเองอะค่ะถ้าเขาไม่ได้เซตไว้ว่าเออต้องจอดชั้นไหนเดี๋ยวเราขึ้นต่อนะคะ ขึ้นมาปุ๊บถ้ามีช่องจอดก็พยายามจอดเลยนะคะ เพราะในเนี้ยจริงๆก็ไม่ไม่ควรแบบเอ้ยขับไปขับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ควรฝึกเอาแค่เราใช้ผ่านไปผ่านมาไว้จอดแล้วก็ไปเรียนเท่านั้นก็พอ หรือใช้สายตาให้ถูกนะแล้วก็ถึงจุดไหนเราต้องหมุนอย่างเงี้ยค่ะ อืม เออแต่ถ้ามันไม่มั่นใจปุ๊บเอ้ยผ่านไม่ผ่านเบรกนิ่งไว้ก่อนแล้วถอยหลังเลยนะคะ เข้าใจแล้วว่าทำไมคุณแม่บอกให้มาฝึกขึ้นด้วย เข้าใจคุณแม่เพราะคุณแม่ก็รู้ว่าอาจจะแบบเนี่ยต้องใช้ skill เยอะ นี่แหละเออคุยกับคันเร่งดีๆค่ะ
แม่บอกว่าขึ้นไม่เห็นยากเลย
แม่สิคะแม่
แต่เหมือนที่บอก
อ่ะมันจะไม่มีตังค์
แม่เฟี้ยวฟ้าว
ไม่ยากได้ไงหรอแม่แม่ขับมาตั้งกี่ปีอะ สำหรับคุณนัทคุณนัทก็ถ้าพูดเหมือนสไตล์คนขับรถเป็นแล้วก็ไม่ยากเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ แต่นี่เราต้องแบบดู skill มือใหม่อ่ะอ่าคราวนี้ลองถอยจอดให้ดูหน่อยนะคะช่องไหนก็ได้ขวามือสมมติเหมือนที่เราซ้อมมาแต่ที่เคยซ้อมมาอยู่ซ้ายมือถูกไหม อ่าถ้าช่องอยู่ขวามือก็นำรถชิดขวาค่ะ อ่าให้เราเลือกช่องด้วยตัวเองช่องไหนก็ได้ค่ะ แต่ถ้าอยากเดินหน้าไกลๆใช่ไหมก็อาจจะเป็นช่องแรกที่ติดเสาก็ได้ค่ะเพราะมันจะได้เอาหน้าขึ้นไปทางด้านนี้เยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่ดูไกลๆด้วยนะไม่ใช่กระแทกเสาไปกับรถตัวเองแล้วนะ ดูข้างหน้าด้วยนะคะนี่ถ้ามีคันอื่นจอดด้วยก็ระวังเบี้ยวไปโดนหน้ารถเขา เรามองข้างหน้าด้วยนะคะว่าเราชิดทางไหนมากไปไหม อืมแล้วนี่เราต้องหยุดให้เสาเข็มขัดเราอยู่กึ่งกลางช่องที่เราเลือกจอดนะ เออเนี่ยค่ะก็ลองดูว่าเอ๊ะประมาณไหนถึงจะกลางช่อง อืมหลังจากนั้นเราจะเดินหน้าต่อค่ะหันหน้ารถไปทางด้านไหนดีคะ เออพอหันไปทางนู้นก็จะเป็นรถคนอื่นถูกไหมอืม น่ะอันนี้ก็เหมือนเดิมเลยค่ะเคลื่อนไปเรื่อยๆแล้วก็ดูนะเสาที่เราซ้อมมาอยู่ทางไหนอยู่ทางซ้ายใช่ไหมรอบเนี้ยถ้าถอยไปเออก็ดูเหมือนเดิมเลยค่ะให้เขาโผล่มาที่ปลายกระจกซ้ายเล็กน้อยแต่ดูข้างหน้าด้วยนะ แต่ถ้าเกิดเสานั้นนะคะเป็นรถคันอื่นอย่างเงี้ยอืมก็ดูให้เห็นไฟหน้ารถเขาอะค่ะดวงที่ชิดกับเราอะอย่างเช่นพอเราเดินหน้าไปใช่ไหมเป็นรถหนึ่งคันเห็นไฟหน้ารถดวงที่หนึ่งเห็นป้ายทะเบียนพอเห็นไฟหน้ารถดวงที่สองนั่นค่ะนั่นคือเสา เดี๋ยวแยกให้ถูกนะเสาไหนนะของเรานะ ก็คือรถเราจะต้อง <laughs> รถเราจะต้องเอียงมากๆนะ <laughs> ไม่ใช่เอาไม่ใช่เอาเสาที่ยี่สิบสองเสาที่สองอะไรอย่างนะ เออซึ่งเสานั้นยังไม่ใช่ค่ะแล้วดูข้างหน้ายังไปต่อได้ไหม เนี่ยเสาเราต้องมีขอบเหลืองดำอะค่ะ เราดูข้างหน้าด้วยนะแต่ถ้าข้างหน้าไม่ไหวอะค่ะก็ไม่ต้องไปต่อ เห็นเสาโผล่ไหม เออช่องจอดที่เนี่ยมันเดินหน้าได้น้อยไม่เหมือนที่เราไปซ้อมมาค่ะ อ่าตอนนี้เห็นเสาโผล่มาแล้วก็เปลี่ยนเป็นเกียร์ถอยหลังด้วยนะคะไม่ใช่ดีใจแล้วไปได้เรื่อยๆนะ ก่อนปล่อยเบรกอะค่ะถามตัวเองก่อน หมุนไปทางไหนดีคะนี่คือเสาที่อยู่ทางซ้ายของเรานี่เสาต้นนี้อยู่ในกระจกเราตอนนี้ค่ะ เออเนี่ยค่ะเราก็หมุนขวาให้หมดก่อนเพราะระยะข้างหลังมันน้อยมาก อืมหลังจากนั้นถอยไปด้วยดูกระจกไปด้วยค่ะว่ามือจับเปิดประตูหลังเราอ่ะอืมค่อยๆเห็นช่องว่างระหว่างรถเรากับเสาไปเรื่อยๆไหม อ่าอย่าเพิ่งคลายมาทางนี้นะต้องหมุนขวาค้างไว้นะคะไอ้ขาวๆที่เห็นนี่คือกำแพงนะไม่ใช่ทางโล่ง เออ ช้าๆช้าๆ <laughs> เราถอยมาเร็วไปเห็นไหมช่องว่างมันแค่นี้เองแล้วด้านขวาเรายังอยู่ในเส้นขาวอยู่ไหม เออนี่แหละหลังจากนั้นทำรถให้ขนานกับเส้นให้ได้ค่ะปล่อยเบรกน้อยๆนะ พอขนานปุ๊บคือล้อตรงให้ทันนะ ล้อตรงเนี้ย เออแล้วตอนนี้เราอยู่กึ่งกลางช่องไหมคะดูซ้ายดูขวาอ่าถ้าคิดอะไรไม่ออกอย่าเพิ่งถอยไปนะเปลี่ยนเป็นเกียร์เดินหน้าก่อนก็ได้ค่ะ อ่ะเดินหน้าไปแค่เสมอทางขึ้นแต่ดูในจอนะในกระจกนูนว่ามีเพื่อนลงมาไหมจากฝั่งขวาค่ะ เออเนี่ยเดินหน้าให้ได้ไกลที่สุดเท่าที่เราทำได้แบบไม่ต้องใช้คันเร่งขึ้นนะคะ อ่าหลังจากนั้นเปลี่ยนเป็นเกียร์ถอยหลังอย่างเงี้ย แล้วถามตัวเองค่ะจะปรับท้ายไปทางไหนเพิ่มขึ้นไหมอย่างเงี้ย อืมเพื่ออยู่กลางช่องได้มากขึ้น แต่ปล่อยเบรกช้าๆนะ เออเนี่ยค่ะปรับไปปุ๊บหลังจากนั้นปรับให้ขนานด้วยนะ เมื่อเราได้ระยะที่เราต้องการแล้วค่ะที่เหลือทำให้รถขนานให้ได้เวลามองมองไปที่มือจับอันหลังของทั้งสองฝั่งเนี่ยค่ะ เออแล้วดูทางซ้ายด้วยนะ เออถอยไปทางไหนมีพื้นที่มากกว่า โอ้โห <laughs> ปล่อยเก่งเหมือนกันค่อยๆปล่อยแล้วเราต้องเคลื่อนไปจนกว่าล้อหลังอะค่ะจะติดที่กั้นล้อคือไปช้าๆนะถ้าไปแรงแล้วมันกระแทกอะค่ะที่กั้นล้อไม่มีหมุดยึดอะ เดี๋ยวมันก็จะเคลื่อนไปเลย เนี่ยเราไปช้าๆถ้าเกิดยังปล่อยเบรกได้ใช่ไหมก็แสดงว่ายังไปได้อยู่แต่ปล่อยน้อยๆนะคะนี่แรงไป เนี่ยปล่อยนิดเดียวพอแล้วค้างเท้าไว้เอาแค่พอหมุนได้ช้าๆและใช้ความรู้สึกว่าล้อหลังมันแตะหรือยัง เนี่ยก็ปล่อยแค่นิดเดียวพอ เออนี่แหละต้องปล่อยเบาๆอย่างเงี้ย ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะไม่ใช่ปล่อยปึ้งมาเหมือนเมื่อกี้นะคะแต่เข้าใจแหละว่าขามันเริ่มล้า อ่ะลองปล่อยมาเบาๆอีกนิดนึง ไหมคะมันเจอที่กั้นล้ออย่างเนี่ยรถเราเนี่ย เออเจอแล้วเห็นไหมเห็นไหมพอเราปล่อยเบรกอ่ะลองปล่อยเพิ่มอ่ะตอนเนี้ย
All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.